มีคนลอกค่ะ
ไม่ได้ลอกไม่ได้ลอกฉันเห็น
นี่
ฉลอดตา
ผู้ชายไม่ดีเหรอ
บักคนซั่ว
น่ารักมาก bad guy bad guy
เกรซค่ะ อะไรอ่ะ
แม่อะไรวะ
แม่ค้ามหาเสน่ห์
แม่อะไร
แม่ห้างมหาเสน่ห์
เรียกภาษาอีสาน
แดนเซอร์เต้นอ่ะ
มันก็
อีแน่อีเนอร์
บอกเถอะ
อยาก
เออได้มีแฮง
เห็นหน้าคนเลือกเพลง
และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
หยดฝนกลิ่นสนิม
หยดฝนกลิ่นสนิม
คนแรกเลยไหมไล่มาเลย
ค่ะหลินมาลินนะคะรับบทเป็นเมเมทินีค่ะ
ค่ะมีนาลินานะคะรับบทเป็นผู้กองจิวค่ะ
ครับผมอิงฟ้าวราหะค่ะรับบทเป็นสารวัตรตุลค่ะ
ชาล็อตออสตินค่ะรับบทเป็นหมอเชอรันค่ะ
หลายคนอาจจะยังไม่ได้ดู ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยซีรีส์เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับ ยูริแนวสืบสวนค่ะก็จะมีเรื่องของฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อ 18 ปีก่อนนั่นเขาก็เลยเรียกว่าคดีหยดฝนนั่นเองนะคะซึ่งก็เราจะตามหาตัวฆาตกรในเรื่องนี้ว่าใครกันแน่คือฆาตกรที่ เชื่อมโยงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสารวัตรตุลแล้วก็หมอรันเพราะว่าหนึ่งในเหยื่อเคสของ 18 ปีก่อนมีเป็นแม่ของหมอรันนั่นเองนะคะซึ่งก็จะให้ทุกคนมาช่วยกันเอาใจช่วยนะคะว่าเรื่องจะจบแบบไหน
ในช่วง
happy หรือว่า
ไม่
อืม
ต้องมารอลุ้นดูค่ะ
ถ้าให้ spoil สามคำซีรีส์หลังจากนี้
โอ้ยข่าวคำ
สามคำเองเหรอ
คาดไม่ถึงละกัน
แสดงว่าอ้วน
เฮ้ย สายสั้นแล้วว่าสายสั้น
คาดไม่ถึงจริง
เออสายสั้น
คาดไม่ถึง
มันมีปม
มันเปียกนะ
มันเปลี่ยนนะ
เอาจริงดิ
แล้ววันนี้มาถ่ายแบบกับ Kazz Magazine เป็นยังไงบ้างคะรอบนี้
นี่ก็เคย
แต่ครั้งเนี้ยแปลกใหม่สุดเพราะทุกครั้งถ่ายในสตู
ใช่พี่มีนา
อืม
ครั้งเนี้ยคือ location แบบจึ้งสุดตั้งแต่เคยมา
ดีมาก
สนุกสนานค่ะทุกคนบิว feel กันดีมากเลย
เขาจะช็อก
ทีมงานบิวจนเริ่มเชื่อไม่ได้ละ
เออ
ว่าสวยจริงเปล่า
อืม
ชอบการ boost energy ค่ะก็บรรยากาศสนุกสนุกค่ะ
กรอบกรอบข้อศอกแคส
เกมนี้จะเป็นเกมจับผิดภาพ
ค่ะ
อ่ะอุปกรณ์อยู่ข้างหน้าแล้วเป็นโปสเตอร์ซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิม
อือ
เดี๋ยวจะให้แต่ละคู่ทั้งคู่ทั้งสองคู่จับผิดภาพกัน
ได้
พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
ไม่เดี๋ยวดิเดี๋ยวดินับยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงดูฝั่งนี้
อย่าลอกกันนะอย่าลอกกันนะ
สายสาย
มีคนลอกค่ะ
ไม่ได้ลอกไม่ได้ลอกฉันเห็น
เออ ชาลอตตาตา ชาลอตตาเรา
ชาลอตตาเราตาเรานะ ชาลอตอย่า
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ห้า
อ๋อ
ไม่ลอกข้อสอบเรา
จุดเจ็ด
อีกอันนึงอันไหนอ่ะ
1 2 3 4อ่ะ
อยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ๋อไม่ใช่
แต่อยู่ข้างล่าง
อยู่นี่ค่ะ
อุ้ย
ไหน
คืออะไรอ่ะ
เธอไม่มีเงามือชาลอต
โอ้ เก่งมากเลยนะ
ชี้ทีละจุดพี่ฟ้าชาลอตดูด้วยนะคะ
เรือที่ติด
ครบแล้ว
กบกบกบครบแล้ว
ครบแล้ว
ก๊อฟ
ก๊อฟ จุดแรกก็คือสายเอี้ยมของพี่นะนะคะ จุดที่สองก็คือรูปตรงนี้นะคะ อีกอันหนึงมันไม่มี
ถูกต้องค่ะ
อันต่อไปก็คือตาโลโก้เสื้อของผู้กองจิวนะคะ ต่อไปก็คือรูกระดุมของพี่ทิวา
รูกระดุม
ต่อมาก็คือชาลอตไม่มีเงาค่ะชะตาขาด
เก่งมาก
ก๊อฟ คือคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ตัวอักษร เพราะว่าตัวอักษรมันเยอะก็เลยไปเพ่งที่ตัวอักษรอะไรเงี้ย เปล่าหรอกจริงๆก็คือ อยากให้น้องได้ชนะ
เดี๋ยวมาเล่นเกมต่อไปดีกว่า คราวนี้มีทั้งบทลงโทษ มีทั้งคะแนน ชื่อเกมนี้มีชื่อว่าพี่คะพี่คะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ กติกาเกมมีอยู่ว่าทีมงานจะมีชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษมาให้10เพลง
10เลยเหรอ
แต่ละคนจะต้องทายให้ถูกว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะเป็นชื่อเพลงอะไร
โอเค
ใครตอบถูกมากที่สุดจะชนะพร้อมไหมคะพร้อมไหม
พร้อมครับ
1 2 3
ผู้ชายไม่ดีเหรอ
บักคนซั่ว
แบงกายแบงกาย
โอ้ยากแล้ว
มีนาชอบฟังไง
บักคนชั่วเหรอ
อ่ะเพลงที่สองเพลงที่สองอ่ะหนึ่งสองสาม
ดาวเมียเบิ่ง
โห ไม่เคยฟังอ่ะ
โอ้ดาวติ๊กตอก
เพลงที่สามอันนี้จะเป็นเพลงเก่า
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
น้ำตาสาววาริน พี่ฟ้าก็ยังงงอยู่
พี่ฟ้าเราแนวของเรา
ดาว TikTok นักร้องด้วย
อ่ะกูพุ่งตรงเลยนะ กูอ่านไม่ออก
อันนี้พี่ฟ้ามาแล้วแหละ
เค
เพลงที่สี่หนึ่งสองสามไดนาไมต์ไทม์
ระเบิดเวลา
อุ้ย อ่ะก็ได้2 คะแนน
เออคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ให้สองคนเลย
ไดนาไมต์ อันนี้คือคะแนนคนละอันเหรอ
ทำไป
ไม่ได้เป็นกลุ่มเหรอ หรือเป็นกลุ่ม
เล่นเดี่ยว
เอ้า
เดี่ยว
เอ้า
ใช่
อ้าว
เล่นเดี่ยวพี่ฟ้ารู้ตัวยัง
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องสนใจเรา
หรือเราเตรียมทำโดนบทลงโทษเลย
แต่พี่มีนาได้หนึ่งคะแนนน้อย
เออ
มาค่ะ
โอเค
เพลงที่ห้าหนึ่งสองสาม Taste the Point
กดให้น้องแนเขาอย่างกดจุดให้น้องแนใช่ไหมกดตรงนี้ให้น้องแนกดจุดตรงนี้ให้เจอะไรกด
โอ้
กดจุดให้น้องแน่อะ
เออกดจุดให้น้องแน
มีคำว่าเจ็บตรงนี้แล้วมีวงเล็บนี้มีวงเล็บ
เจ็บตรงนี้กดจุดให้น้องแน ใช่ไหมใช่เหรอ
กดให้น้องแน
ไม่เคยฟังไม่รู้จัก
นึกอยู่มันชื่อเพลงอะไรวะ
เพลงหลอกเขามาอ่ะ เพลงที่หกเพลงที่หกหนึ่งสองสาม Mother Department Store Great
อะไรอ่ะ
แม่อะไรวะ
แม่ค้ามหาเสน่ห์
แม่ห้างมหาเสน่ห์
ในที่สุด
แม่ห้างเอาเขียนว่า
แม่ค้า
มาสเตอร์เดอะมอลล์นี่กูจะได้เลย
เดอะมอล
มาสเตอร์เซ็นทรัลอะไรเงี้ย
ข้อที่เจ็ดหนึ่งสองสาม Call me
โทรมานะ
โทรหาเลยเด้อ เอาละ
เอามานะ พี่มีนายังไงเรา
ทำไมมันมีแต่เพลงอย่างนั้นอ่ะ
แม่
บักคนซั่ว
ไม่ได้ต่างกับเพลงแรกที่มึงบอก
โอ้ยเพลงแรกมันยังพักไทย
ข้อที่แปดหนึ่งสองสาม Return my husband
เอาผัวคืน
กลับมาทำไมกลับมาได้บอ
เอาผัวคืนมา เอาผัวข้ามา
มีคำว่าเอาผัว
เอาผัว
ไปเทิร์น
แล้วมันมีแต่เพลงเหรอ
เอาละเอาละ
ตัวแม่เขาเริ่มแล้ว
มีแต่เพลงลูกทุ่งอ่ะ
ขอโทษนะคะ
เพลงที่9 1 2 3
ไว้ เมียเช่า
โอ้ยยากละ
ป้าเมียมาเลยอายป้าเมียมาเลยบอก
ลองไปเลย
เออพี่ป่าชนะแล้วเนี่ย
อ่ะเพลงสุดท้ายสู้เขานะคะ
ให้เด็กๆละกันเพราะไหนๆพี่
โอ้
อ่ะข้อที่10 1 2 3 พอมี when you ทำโอ้ยากด้วย
คืออ่านออกแปลออกหมดเลยนะ แต่ว่าไม่รู้จักว่าเพลงมัน
เออมันชื่ออะไรอะ
อย่างเงี้ย
ขอใจแรกเบอร์โทรเหรอ ไม่รู้ว่าไม่รู้
ลำไยอ่ะ
มันร้อนมัน
เออมันต้องมาจงมาเจ็บมาต้องมาทำหัวใจ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะลำไยไหทองคำอ่ะ
ที่เขาให้แกน
เรียกภาษาอีสาน
มันร้อน
อีแน่อีเนอร์
บอกเถอะ
เรียกภาษาอีสานเรียกว่า
เอิญ
เอิญอ้ายเหรอ เอิญอ้ายแนเดอร์
เอิญไอแน่เด้อ
เอิญอ้ายแนเดอร์
มีคำว่าเอิ้นอ้ายหน่อยเด้อ
เอิญอ้ายมีแฮง
เอิญอายเนี่ยเด้อ
เอิญอ้ายแนเดอร์
เด้อเธอย้ำเธอ
เด้อยามเธอกอดกันกับเขา มีแฮงเอิญอ้าย
ชื่อเพลงว่าเอิญอ้าย
เอิญอ้ายมีแฮง เอิญอ้ายแนเดอร์มีแฮง
มาซึมไปมาซึม
โอ้โห
ยาก
ยากอะ
ย้ำเธอ
เขาได้แล้ว เอิญอ้ายแนเดอร์ ยามเธอมีแฮงหนูได้สิหนูเอิญอ้ายแนเดอร์มีแฮงอ่ะ
ยามเธอมีให้พี่ช้างขึ้นแขนงอ่ะ
รอดแล้วรอดแล้ว สองคน
ครึ่งคะแนนมีอีกเหรอ
งานเราเตรียมมาอย่างดี
โอเค
ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย1 2 3โอเค 21 June
21 มิถุนา
21 พฤษภา
ลาบวช21 มิถุนาลาบวชไป
จริงเหรอ
มีลาบวชอีกเหรอ
ไม่รู้จักเพลงอ่ะ
ถ้าข้อนี้พี่ไม่ได้พี่จะเสียชื่อมากเพราะว่าเพลงธรรมดา
ให้พี่ฟ้าชนะดีกว่า
เอางี้พี่ฟ้าหยุดเล่นหยุดเล่นสามคนอ่ะสามคนอย่าแพ้
คือตอนนี้ได้ผู้แพ้แล้วนะ
อันนี้ยากหน่อย1 2 3
อิสระอธิษฐาน
คือแปลได้แล้วแต่ไม่รู้เพลงอะไรอ่ะนึกออกปะ
คำขอ
คำขออธิษฐาน
ขอเป็นอิสระที ขอพรหน้าพระเจดีย์
มีคำหน้าคำว่าขอพร
Freedom อ่ะ Freedom คืออิสระไง
เพลงให้น้องตอบได้
ขอพรอะไรก็ได้
เสรีขอพร มีชื่อเพลงนี้ด้วยเหรอ แล้วร้องยังไงอ่ะ
รู้อยู่นะแต่ว่ามันต้องนึกเนื้อขึ้นมาประโยคนึงอะ
คนตอบถูกมีเพลง
แล้วเพลงลูกทุ่งล้วนเลย
สรุปเลย
ไม่มีเพลงไอ้นี่เลย
เมื่อกี้พี่มีนาเขาบอกว่ามีแต่เพลงลูกทุ่งที่จริงเรามีเพลงสตริงหนึ่งเพลง
สตริง
ขอทดลองพี่มีนาหน่อย
สตริง
อันนี้มีคะแนนไม่มี
ไม่มี
ให้มีนาเล่นคนเดียว
อันนี้ขอไม่เล่นได้ไหมเพราะถ้าตอบไม่ได้คือโง่เลย
อ่ะมา
เออใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งจริง ที่เหลือก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เชื่อกูสิ
คนรู้หมดแล้วเนี่ยว่า บอกลาสักคำ
เกือบแล้ว
อ้าว
พูดลาสักคำ
เฮ้ย คนละครึ่ง
ดูหน่อยมาก
ฝากซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะคะ The Petrichor Series ค่ะ
ดูได้นะคะทางช่องวัน 31 นะคะ เวลา 3 ทุ่มนะคะ ทุกๆวันเสาร์นั่นเองเรามีทั้งหมด 10 ตอนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไปเกือบจะครึ่งทางแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะๆ แต่ว่า behind the scene หรือว่าซีนต่างๆนะคะ ที่เราไม่ได้ on air ทางโทรทัศน์ทีวี ก็สามารถรับชมได้ทาง
ไอฉีอีค่ะ แล้วก็อย่าลืมสมัคร VIP กันด้วยนะคะ
เราเจอกันค่ะผม
เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าว่าใครได้
ยังจะดูอีกเหรอ อายแล้ว
เออ
เอาคนชนะก่อนคนชนะ
ตัวแม่วงการเพลง
คือพี่ฟ้า
แล้วทำแอปอ่านไม่ออก
5 คะแนนคนจุดคะแนนเขาอยู่และคนที่แพ้ ก็คือ
ไม่ฟังไม่ต้องพูด
ก็คือมีนานั่นเอง ไม่เป็นไรวันนี้ เดี๋ยวมาดูบทลงโทษสำหรับคนแพ้
มันเป็นเพลงเกี่ยวกับเพลงใช่ไหมคะพี่มีนา เดี๋ยวเราอ่ะ
เต้นอีกแล้วเหรอ
แต่ว่าพี่มีนาต้องเต้นแบบแรง
เดี๋ยวจะมีทั้งสามคนคอยร้องเพลงให้
โอเค
กับเพลงอะไรดี
อะไร
แล้วแต่ละกันแต่ละคนอยากร้องเพลงอะไรร้องเลยค่ะ
สามคนร้อง
ร้องให้เหมือนกัน
ให้พี่มีนาเต้น
ได้
ขี้เขินซะด้วย
โอ้โห
โอ้พี่อยากร้องเพลงอะไรร้องเลยค่ะ
ได้ แล้วใส่ส้นสูง
ได้ เอ้ยวอร์มรอแล้วเนี่ย
โว้ย
มาเลยค่ะ
มาหนึ่งสองสาม Happy birthday to you
Jingle bell jingle bell jingle all the way บางคนตัวจากอายมันเอาเหล่ายาปากปิงเป็นใจมันบ่เหมาะกับใคร
มันไม่เหนื่อยเท่าของคนนี้หรอกจริงมีความรู้สึกอย่างนั้นจริง
คนร้องเหนื่อยกว่า
เห็นแล้วเหรอ
แล้ว
เอาแค่เอาไป เนี่ยพี่ฟ้าใส่ให้หน่อยสักหนึ่งบทเพลง
ขอพิสูจน์ใจ ได้ไหม พร้อมจะเปิดเผยหัวใจ ให้ความลับมันตาย เพื่อให้เรา รักกัน ขอแค่ความจริงในวันนี้ จะไม่เปลี่ยนแปลงไป ความเชื่อใจสุดท้าย
พร้อมกัน
ฉันจะ
ให้มันกับเธอ ฝากเพลงประกอบซีรีส์ไว้ด้วยนะคะสำหรับเพลงความเชื่อใจครั้งสุดท้ายค่ะ KAZZTalk บ๊ายบาย
พิสูจน์ใจ ได้ไหม พร้อมจะเปิดเผยหัวใจ ให้ความลับมันตายเพื่อให้เรา